จากตรงนั้นเองเราก็มีการพัฒนาต่อมา มีการทดสอบในเชิงความเป็นพิษและความปลอดภัย มีการทดสอบกับ อาสาสมัครในสามสถาบันทางการแพทย์นะครับ
อืม
ครั้งสุดท้ายก็ทำที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ครับ
ก็สรุปออกมาเป็นสอดคล้องกันว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
อืม
ก็มีการนำผลงานของเราไปเสนอในที่ประชุม โภชนาการคลินิกระดับโลก
โอ้โห
วันที่ ยี่สิบแปด กันยา
อืม
ที่มหาลัยหอการค้าไทย เราเช็คไปที่กินเนสก่อนทำนะฮะว่ามีสถิติอย่างนี้หรือเปล่า
Guinness Book of World Record
Guinness Book of World Records ก็พบว่าไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ทำก็หมายความว่าครั้งแรก
คนสร้างคนแรกครับ
อ่าครั้งแรกมันเป็นสถิติแน่นอนแหละนะ
แต่แต่ก็ไม่มีตัวเปรียบเทียบนะฮะ
อ่าอ่าวันนั้นเราก็ทำทุกอย่างตามเงื่อนไขของกินเนสหมดนะฮะเป๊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 ะเรามีสักขีพยานแล้วที่สำคัญ เราเชิญสื่อมวลชนนะฮะมาจากทั่วโลก เอ็น เอช เค จากญี่ปุ่นนะฮะเค
ฮะ
บี ซี จากเกาหลี
ครับ
รอยเตอร์จากอเมริกา
ครับ
แล้วก็สื่อมวลชนอื่นๆทั้งทั้งทีวีแล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์
หนังสือพิมพ์ครับ
รวมทั้งหมด แปดสิบ คน
โอ้โห
นะครับวันนั้นหลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปทุกคนก็ลดรอบเอวได้
ประมาณ
ก็หนึ่งนิ้วถึง สามจุดสองห้า นิ้ว
โอ้โหโดยเฉลี่ย
เฉลี่ยแล้วสองนิ้ว
สองนิ้ว
นะครับ จริงๆเราก็พิสูจน์มาทั่วประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ไปหลายประเทศแล้วนะฮะ
ครับ
นวดหนึ่งชั่วโมงฮะและจริงๆตอนที่เราทำสถิติโลกเนี่ยเราก็จะ วัดแล้วก็คาไว้สองนาทีแล้วคุณหมอ
ครับ
คุณหมอเนี่ยก็จะมาชวนคุยมันเป็นวิธีการที่ป้องกันการเบ่งและการเขม่า
อ๋อ
อ๋อครับ หนึ่งชั่วโมงพอดีเกินมาสองวินาทีที่ผมพูดเนี่ยแหละเอาเลยครับเชิญเลยครับ
ใช่ครับเราจะทาบที่ตำแหน่งเดิมนะครับ
สามสิบสอง
โอ้ลดไปสองนิ้วครับ
ข้างล่าง
ข้างล่างสี่นิ้วครับ
สองนิ้วสี่นิ้ว
โอ้โห
โอ้โหสวยเลยนะเนี่ยอาจารย์
ครับ
พอเสื้อสวยเลย